สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลู่เพลิน OFFICIAL ครับตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์พักพิง ของผู้ประสบภัยจาก การปะทะกันระหว่างชายแดนกัมพูชากับประเทศไทยของเรานะครับ ตอนนี้ เราก็ได้เอาของไปช่วยเหลือกับผู้ประสบภัยแล้วขอบคุณพลัง FC พลัง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC น้องหญิงนะครับที่
FC น้องอีแล้วก็ FC พลังเงียบแล้วก็ FC อีกหลายๆท่านนะคะที่
แมน เป็นเฮาเฮ็ด
ช่วยมานะคะ
ให้เรามาเป็นสะพานบุญในการ หาเฮือซอยเหลือกันเฮาก็ผมก็
เนี่ย
เสริมกันไป มันไม่เยอะ ไม่เยอะไม่มากแต่ เราก็ช่วยด้วยใจนะครับ นี่
ใช่
ศูนย์พักพิงตรงนี้นะครับ
แต่ว่าจะบอกว่าเราซื้อของได้คุ้มมากเลยทุกคน
เออ
แบบว่าของหลายแฮงอีหลีเราซื้อมาแบบบ่คิดว่าเราสิได้หลายขนาดนี้จังซี้แหม
แมน ตอนนี้คือ คนเยอะมากนะ อันนี้คือคนที่พักมาพักจริง
ใช่
ๆ นะครับ นี่ศูนย์พักพิง นะครับ
โอ้โฮเน็ตค่ะเน็ตจนช้าน่ะ
ตรงนั้นก็มีอีก เดี๋ยวค่อยไปลงก็ได้ ตรงนั้นก็มีอีกพื้นที่เยอะมาก แล้วก็ คนที่
เราคือบางอย่างไปส่งทางฝุ่นคือหลายอย่างมันง่ายกว่า
ศูนย์พักพิงนะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยก็หลาย เด็กเล็กเด็กน้อยเยอะมากเลย
แต่ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกของสดอาหารแห้ง
เออนั่นคือศูนย์เข้าไปบริจาคมาแล้วเมื่อกี้นี่นะครับ อันนี้คือเอามาแจกกันเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนเลย ปาด
นี่จองพัดพอดี
ขอบคุณพลัง FC นะครับ ร้อนมาก มองนี่ฮ้อนเด้ โอ้ยเนาะมึงเนี่ยมึงเล็กหน่อยไหม มีอะไรที่ช่วยเหลือได้เราก็ช่วยเหลือนะครับมีผู้เฒ่าหลายแห่งนี่เห็นไหม ทั้งผู้พิการ ขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับที
มีทั้งคน่
ซอยกัน
เฒ่า
บริจาคของมานะครับ นี่
ผู้ป่วยติดเตียง
มันเหมือนเราไม่มีบ้านอยู่อะเนาะ
ใช่
มันคือคนไร้บ้านไหมพี่น้อง
เขาเจ้าคือสิคิดฮอดเรือนเนาะอ้าย
แมน
ขนาดเราแบบว่าบางเทื่อเราไปออกงานเราก็ยังคิดฮอด
โอ้ยเนาะ ขอบคุณคนไทยทุกคนนะ ขอบคุณนี่เลยครับที่ซอยกันที่ซอยเหลือกันแบบ จน เพิ่นก็อยู่กันแบบนี้อีหลี เห็นบ่
ฮ้อนๆก็ต้องอยู่แบบมันฮ้อนแล้วเนาะ
แล้วเด็ก เล็กเด็กแดงผู้หนอกผู้หญิงเราซื้อในส่วนที่จำเป็นในการใช้ นะครับ ซื้อในส่วนที่มันจำเป็น ที่ต้องใช้จริงๆนะครับ
ตอนนี้ ไหนแล้วจ้า
อันนี้ก็มีกับข้าว ตลอด เลยเนาะ
แม่นข้างล่าง
คือบ่อดบ่อยากเนาะ
เขาเจ้าก็เห็นว่าเขาเจ้าก็จะมาแจก
เออ นี่ เห็นไหม
แล้วก็ปรับไปแล้วคุณก็วิ่งไปที่รถโทรลงหมด
ก็อบอุ่นใจแทนพี่น้อง
ที่เฮามาในอันตู้เขาเจ้าก็สิเอามาทยอยแจก
ใช่ นี่เขาจะแจกแบบนี้
ข้าวนะครับพร้อมแล้วนะครับ
เนี่ยเห็นไหม
ลูกชิ้นภูเขาไฟลูกชิ้นภูเขาไฟของดีบุรีรัมย์ครับผม
เออนั่น
นี่เลยครับวันนี้
ยอด
คุณแม่อย่ารำคาญผมนะคุณแม่
โอ้ยสอนดีใจที่ทุกคนมานี่ก็ไม่ได้ลำบาก
คุณแม่ไม่รำคาญแต่น้องเริ่มรำคาญแล้ว น้ำฝนบอก พี่ครับ พอดีหนูหยุดนะครับหนูไม่มา
เขาเจ้าสิเฮ็ดกับข้าวแจก
เอ อ สุดยอดดีพี่น้องอันนี้ครัวพระราชทานนะครับ ครัวพระราชทานครับ สุดยอด ครัวพระราชทาน
เขาทำดีมากเลยจัดห้องน้ำ
ห้องน้ำเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ
มีทุกที่และมีฟังทุกทางฟังคุณก็มีฟังนี่ก็มีนะ
แมน แมนครับ ก็คือมีทุกบริษัท มีทุกอย่างเลยในนี้ นะครับทุกหน่วยทุกคนเขาช่วยเหลือกัน นะครับช่วยเหลือกันดีมากนะครับอันนี้ ก็คือเอามาแจก <laughs> เบิ่งพี่น้อง อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ
แค่ส่วนหนึ่งเด้อเนี่ย
นี่แค่ส่วนหนึ่งโอ้ยประทับก็คือดีใจแทนผู้ประสบภัยนะครับแบบว่า
พ่อแม่พี่น้อง
คนเราช่วยเหลืออีดี
นะครับ
ช่วยเหลือกันจริงๆนะครับ
ชาวอำเภอบ้านกรวดนะครับที่ยังไม่มีบัตรคิวมีไหม ข้างหลังใช่ไหม
เดี๋ยวบอสโจอยู่ฝั่งนู้น
อันนี้ตำบลอะไร สายตะกูยกมือหน่อยสายตะกู นี่ คนที่ เห็นไหม ผมจะเรียกสายตะกูสายตะกูยกมือ
คนเยอะมากคนเยอะมากสุดยอด
ทีนี้คนที่อยู่สายตะกูให้มาอยู่โซนนี้
เห็นแบบนี้ก็หายเหนื่อย เออ
นะครับต่อแถวโซนนี้เนาะ
นี่ก็คือเสื้อผ้าบอก
หินลาด หินลาดยกมือครับ
ผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอา
หินลาด
เฮ้ยเฮ็ดดีว่ะ
หินลาดหินลาดยกมือหน่อยมีกี่
เขาทำเป็นโซนดีมากเลยนะ
ใช่
แถว แถวเดียวเหรอ หินลาด
เออ
โนนเจริญแถวนี้โนนเจริญหินลาดใกล้กัน หินลาดที่ไหนหินลาด อ๋อแถวนี้เนาะอยู่โซนนี้นะอยู่ด้วยกัน
โรงทานเยอะมาก
โนนเจริญโนนเจริญ
หลายแห่ง อบอุ่นใจนะครับ
โอเค เจริญนะครับ
อบอุ่นกับพี่น้อง
นักบวช
ประชาชนคนไทยเราโอ้ยดีใจมากเลยได้เจอแบบนี้
นักบวชเนาะทีนี้ คนที่อยู่ตำบลบ้านกวดเห็นไหมเห็นไหมไปต่อข้างหลังเลย เดินไปเลยเดี๋ยวมีคิวนะบ้านกวดได้ยังไง โอเค มีข้างหลังต่อแถวแต่ว่าต่อที่ข้างหลังเลยต่อแถว
นี่นี่นี่ อุ้งยิงอยู่นี่ นี่
อ๋อเสื้อขาวเหรอ
ว้าว โทษนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพอกันแล้วมาพอกันอีกแล้ว ย่างไปใส่ละ เอ้า
อี
ฮะ มาจากกาฬสินธุ์ครับ เอาของมาบริจาคเมื่อกี้นี่ เพิ่งเอาของไปบริจาคกับทางเพื่อนทางพุ่น ก็เลยแวะมาเมือง น้องอุ๋งอิงครับ
อย่าหยิบเอานะคะ เอากันก็ได้ค่ะ อย่าเอาแค่นี้นะคะ
ให้คนที่เพิ่นอันนี้ดีกว่า
โมแมนเขาไป
แต่อันศูนย์ของเฮาใส่อัน บอสโจแกกลับแล้วบ่ อยู่ไสอยู่พุ่นบ่ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
มาช่วยแจก
อุ๋งอิงมาช่วยแจก เลย
อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
ว่าผมสั่นแล้วก็
สิว่าตื่นกันอย่าง
เชื่อนอนกัน ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบาร์ละเพื่อน Official ครับ ขอบคุณที่แฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงทุกผู้ทุกคนครับ เดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ